สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาพบกันที่ จุดชมวิวนะคะที่ตรงพัทยากลางนะคะที่ มาชมวิวของเมืองพัทยาค่ะแล้วก็ชายหาดพัทยาใน ช่วงของค่ำวันนี้นะคะเราจะพามาดูจุดชมวิวนะคะ ที่อยู่บนชั้นดาดฟ้านะคะฟลอร์ฟลอร์แปดนะคะชั้นแปดนะคะของโรงแรมแบล็ควูดพัทยานะคะเราจะพามาดู สระว่ายน้ำนะคะที่อยู่ ด้านบนนี้นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำที่มีขนาด กระทัดรัดแล้วก็น่ารักมากเลยค่ะนะคะสามารถที่จะ มาพักผ่อนวันหยุดได้แบบสบายๆเลยนะคะทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะพาดูบริเวณรอบๆของสระว่ายน้ำนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะเดินมาอีกฝั่งหนึ่งค่ะก็คือฝั่งที่เราจะหันหน้าออกไปด้านทะเลนะคะเราก็จะมองเอ่อมุมมองที่เป็นวิวนะคะของเมืองพัทยาแล้วก็เป็น มุมมองของวิวทะเลอีกด้านหนึ่งนะคะ สระนี้นะคะก็จะลึก อยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะเท่ากันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะมันก็จะมีขนาดที่พอดีค่ะลงมาแค่หนึ่งเมตรนะคะสามารถที่จะ เล่นนะคะในชั่วโมงที่ ไม่เร่งรีบนะคะในชั่วโมงที่สบายๆนะคะสำหรับสระเราค่ะ เมื่อเรานะคะเดินมาตรงด้านข้างของสระนะคะก็จะมีพื้นที่ค่ะสำหรับจัดโต๊ะนะคะสำหรับนั่งดูวิวพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้นะคะเราก็จะมีโต๊ะให้นั่งดื่มเครื่องดื่ม ชิลๆนะคะแล้วก็มองพระอาทิตย์ตกดินได้นะคะเราจะมีสองด้านด้วยกันนะคะด้านหนึ่งก็จะมองไปอีกทางด้านหนึ่งก็จะเป็นลานนะคะสำหรับจัดงานเลี้ยงงานปาร์ตี้ต่างๆนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นทะเลค่ะตรงนี้ก็จะเป็นมุมนะคะสำหรับนั่งชิลๆพักผ่อนหย่อนใจนะคะสำหรับใครที่จะมานั่งอาบแดดน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะจะชอบในฟีลนี้มากกว่านะคะ ช่วงค่ำคืนนะคะเราจะมี การ เปิดไฟนะคะให้ไฟในสระน้ำตรงนี้นะคะสามารถที่จะเล่นสีได้นะคะจะเป็น สีโทนสีต่างๆนะคะเพิ่มความนะคะสนุกสนานนะคะทำให้เรานะคะเกิดความเพลิดเพลินค่ะ มารถนะคะสามารถที่จะมา พักผ่อนกันได้เลยนะคะช่วงนี้ก็ เอ่อเอาเอ่อภาพบรรยากาศนะคะเป็นลักษณะของเป็นเอ่อภาพเคลื่อนไหวหรือวิดีโอนั่นเองนะคะมาฝากกันทุกคนนะคะช่วงนี้ นะเรายังไปเที่ยวกันไม่ได้แต่ว่าสามารถนะคะเอาภาพหรือบรรยากาศมาฝากกันได้นะคะทุกๆคนนะคะตรงนี้ก็คือ โรงแรมแบล็ควูดพัทยากลางนะคะเราเอาบรรยากาศรอบๆนะคะด้านบนชั้นดาดฟ้านะคะชั้นแปดนะคะของโรงแรมแบล็ควูดนะคะจะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็พื้นที่ในการทำ recreation ต่างๆนะคะตรงนี้เขาเรียกว่า Blackwood นะคะ Sky Bar ค่ะหลังโควิดนะคะทุกๆคนนะคะมาเจอกันที่ ที่นี่นะคะมาเช็คอินที่นี่ได้เลยนะคะโรงแรมแบล็ควูดพัทยากลางนะคะ ตอนนี้นะคะเราต้องนะคะดูแลตัวเองนะคะจะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะคะออกจากบ้านนะคะช่วงนี้ สำหรับใครที่ยัง ทำงานอยู่นะคะหรือว่ามีธุระที่จะต้องมาจัดการภารกิจที่ทำงานนะคะ ได้ออกจากบ้านบ้างนะคะช่วงนี้ยังไม่ได้อยู่ที่บ้านก็ต้องนะคะดูแลตัวเองนะคะใส่ หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็พยายามพกเจลแอลกอฮอล์เอาไว้นะคะเจลแอลกอฮอล์ก็คือ หมั่นล้างมือของเราให้สะอาดนะคะเราต้อง สร้างวินัยให้กับตัวเองนะคะล้างมือของเราให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ ใส่หน้ากากอนามัยนะคะออกนอกบ้านทุกครั้งนะคะตอนนี้เขามีมาตรการก็คือ ปรับทุกคนเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะดูแลตัวเองนะคะช่วงนี้ เป็นห่วงทุกคนนะคะขอให้ทุกๆคนนะคะรอดพ้นนะคะจากวิกฤตนี้นะคะโควิด สิบเก้า นะคะสวัสดีค่ะ